ครับใน อี พี นี้นะครับก็ จะขอเล่าเรื่องปาฏิหาริย์ของ เหรียญหลวงปู่ผางจิตตคุตโต วัดอุดมคงคาคีรีเขต อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นเหรียญ รุ่น ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับเป็น สองพันห้าร้อยสิบแปด เนี่ยออกที่ ที่วัดศรีจันทร์ นะครับเหรียญเนี่ยออกที่วัดศรีจันทร์ ก็คือ เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ก็คือผมได้มาตั้งแต่สมัยผมเรียนอยู่ชั้นป สาม เหรียญนี้นะครับตั้งแต่ชั้นชั้นป สาม นะครับ ตั้งแต่ชั้นป สาม ปีนั้นเนี่ยเป็นเด็กเด็กสมัยนั้นก็คือเล่นเป่ายาง เล่นเป่ายางนะครับยางเนี่ยเต็มแขนเลย เวลาเป็นเด็ก ก็จะไปหาเอา ฝัก ไอ้ต้นนุ่นนะหรืออีสานเรียกว่าต้นงิ้วนะครับ หมากงิ้วนี่นะครับหรือหรือนุ่นเนี่ยนะครับที่มันแห้งเนี่ยก็ไปแลกยาง แลกยาง ฝักหนึ่งก็จะได้ยางประมาณสองสองสามเส้น นะครับยางไปแขนแล้วก็ไปเล่นสมัยเป็นเด็กถ้าเยอะๆหน่อยก็จะมันร้อยเป็นพวง นะครับร้อยเป็นพวงเล่นอะไรต่างๆก็ว่าไปเล่นเอายางนะครับ ปีนั้นปีสองพันสิบแปดเนี่ยหลวงปู่ผางเนี่ยก็ดังมากคือดังมาก่อนแล้วแหละนะครับแต่ว่า ปีสองพันสิบแปดเนี่ยดังมากแล้วก็บ้านผมก็อยู่อำเภอพล นะครับ แล้วก็ วันนั้นนะคนเฒ่าคนแก่ที่หมู่บ้านเนี่ย แล้วก็ได้เหมารถ เหมารถมากราบหลวงปู่ผางที่ วัดที่อำเภอมัญจาคีรีนะครับ บ้านข้างๆก็จะมียายแว่นชื่อชื่อยายแว่นนะครับมาด้วยนะ แต่พ่อแม่ผมไม่ได้มาหรอกนะครับยังไม่แก่ตอนนั้นท่านยังไม่แก่ผมยังเป็นเด็ก แล้วก็ พอกลับไปอ่ะยายแว่นกลับไปท่านก็จะได้เหรียญหลวงปู่ผางนะครับเอาจากที่วัดเนี่ย นะครับ เอาไปแจกให้ให้ลูกให้หลานคนละเหรียญสองเหรียญ ของยายแว่นนี่อย่างน้อยก็จะมีสองสองสามเหรียญนะครับ ก็รวมเหรียญนี้ด้วย ก็ ฝนตกช่วงฤดูนี่แหละนะครับช่วงเดือนมิถุนาเนี่ย ฝนตกน้ำนองในนานะครับก็วิ่งเล่นกัน วิ่งเล่นกันกับลูกของยายแว่นก็จะมี พี่ทองม้วนนะครับแล้วก็น้องสำราญนะแล้วก็ผม วิ่งเล่นกันที่ทุ่งนา แล้วสำราญเนี่ยนะครับเขาก็ห้อยหลวงปู่ผางองค์นี้แหละใช้ฝ้ายนะครับแล้วก็ มีการเลี่ยมกรอบ พลาสติกนะครับสวยๆนะ ก็ วิ่งไปไอ้พระองค์เนี้ยก็จะดีด เนี่ยเพราะว่าเวลาวิ่งใช่ไหมก็จะดีดเนี่ยผมก็เห็น เป็นเด็กป สามนะ <laughs> เล็กนะครับ ก็เห็นก็ก็เลยขอก็เลยว่าขอซะพระองค์เนี้ย เขาก็เลยบอกขอยางแรกเอา ก็เลยบอกได้ ยางแรกก็ได้ก็เลยตกลงกันว่า ให้สองเส้นยางสองเส้น นะครับ แล้วก็แลกกับพระองค์นี้พี่ชายสมมติก็เลยเดินมาก็เลย ขอขอไอ้ตัวแม่อีตีคือเวลาเป่าเนี่ยมันจะใช้มันจะ เด้งดีแล้วไป ไปขบตัวยางเส้นอื่นเนี่ยได้ดีไอ้ตัวนั้นมันจะเป็นตัว แม่ทัพว่างั้นเถอะนะครับในการเล่นยางก็ขออีกอันนึงก็เลยให้ก็เลยเป็นสามเส้น ก็เลยห้อยมานะครับแล้วก็มีปาฏิหาริย์มาบ่อยมากมาตลอดเลยนะครับจนพูดไม่หวาดไม่ไหวแต่ที่จะยกตัวอย่างก็คือเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับผมไปเรียนที่ ราชภัฏมหาสารคามนะครับบ้านอยู่ขอนแก่นในในตัวเมืองขอนแก่นนะ ขากลับขับรถนะครับช่วงกลับก็ผ่านอำเภอโกสุมพิสัยมหาสารคามมาทางอำเภอมามาทางท่าพระนะครับ พอพ้นเขตโกสุมปุ๊บมันเป็นทุ่งนาเป็นทุ่งนาแล้ว พอผม อ ถอน เกียร์แล้วก็จะเข้าเกียร์ใหม่เนี่ยนะครับจะจะพุ่งเนี่ย เพราะว่าแซงขึ้นใหม่เพราะว่าแซงรถนะครับก็ลงเกียร์ต่ำแล้วก็ดีดขึ้นเกียร์สูง ก็ปล่อยเหยียบคลัตช์แล้วก็ปล่อย ทีนี้พอจะเข้าเกียร์มันเข้าไม่ได้สินะเพราะคลัตช์หมด ครับเอาไงทีนี้ คลัตช์หมด <laughs> กลางทุ่งนาแหละนะครับ เรื่องเป็นงานยากแน่ๆกลางทุ่งนาสมัยก่อนไม่มี Google ที่จะต้องไป search หาร้านซ่อมนะ นะครับ อย่างดีก็คงจะต้อง โบกรถ ถ้าเป็นไปได้ก็คือโบกรถเข้าเมืองเข้าโกสุมแล้วก็ต้องเดินหาร้านซ่อมใช่ไหมครับ โอ้ตอนนี้ หนักเลย ไกลนะฮะไกลด้วย ไม่รู้ทำไงนะครับวันนั้นน่ะก็คือห้อยหลวงปู่ผางองค์องค์นี้องค์เดียวเลยนะครับก็ก็มีสร้อย แล้วก็ ห้อยองค์นี้องค์เดียววันนั้น ก็เลยมือเนี่ยกำกุมที่ เหรียญหลวงปู่ผางนะครับแล้วก็ขอท่าน บอกว่าให้ ช่วย ลูกหลานด้วยนะครับ ช่วยด้วยเพราะว่า ตอนนี้ก็คือรถเข้าเกียร์ไม่ได้แล้ว อาจจะช่วย ให้เจอร้านซ่อมพอดีหรือประมาณอย่างเงี้ยนะครับ หรือเข้าเกียร์ได้ปกติ แล้วก็วิ่งถึงขอนแก่นตัวเมืองขอนแก่นที่ร้านซ่อมอย่างนี้ก็ได้ ก็ อธิษฐานนะครับถึงถึงหลวงปู่แล้วก็ถึงองค์ที่ ที่คล้องอยู่องค์เดียวเนี่ย เข้าเกียร์ไม่ได้นะครับแล้วก็เข้าไม่ได้เดิมรถก็รถก็ปล่อยไหลนะฮะเพราะปล่อยไหลมายาวเลยนะครับเพราะว่ามันช่วงที่เรากำลังพุ่งพอดีแล้ว มันก็วิ่งได้ไกลพอสมควร ไกลเลยล่ะนะครับเพราะว่ามันยังมันไม่มีที่เนินขึ้นเลยเพราะว่าพื้นที่สารคามเนี่ยที่โกสุมเนี่ยมันจะเป็นที่ราบ นะครับ และมันจะค่อนข้างที่จะ คล้อยต่ำลงมาทางตัวเมืองขอนแก่นเพราะว่า มันจะมาคล้อยต่ำมาทางแม่น้ำชี นะครับทางนี้พอเป็นรูปน้ำชี มาจน จนจะสุด คือหมดแรงอ่ะรถตอนนี้จนเอื่อยเอื่อยหมดแรงแล้วพอหมดแรงปุ๊บนะครับท่านเชื่อไหม ร้านซ่อมช่วงล่างอยู่ตรงที่รถกำลังจะหมดแรงพอดี เลี้ยวเข้าเลยครับหักพวงมาลัยเข้า เข้าที่ร้านไอ้ตรงนั้นน่ะนะครับที่กลางทุ่งนาไม่รู้เปิดได้ยังไงที่กลางทุ่งนา จากโกสุมมหาท่าพระนะครับข้างทาง พอรถเลี้ยวเข้าไปเนี่ย รถก็หมดแรงพอดีตรงที่ซ่อมพอดีเลย นะครับ เนี่ยผมก็เลยคิดว่าเป็นที่อิทธิปาฏิหาริย์ของ เรียนหลวงปู่ผาง อิทธิของหลวงปู่ผางที่ที่ช่วยผมเนี่ยครั้งหนึ่ง นะครับในหลายๆครั้งนะครับ ก็นำมาเล่าให้ท่านได้ฟังกันนะครับหลวงปู่ผางเนี่ยเป็นพระที่ผม เคารพนับถือศรัทธามาตั้งแต่ผมเป็นเด็กนะครับ แล้วก็ มีห้อยอยู่แล้วก็มีพระเหรียญมีพระอะไรผมสะสมไปเยอะ <coughs> นะครับเพราะว่าความศรัทธา หยุดอย่างคอนี่ก็อย่างน้อยสองมีมีสององค์ที่คอนะครับ แล้วก็มีหลายๆรุ่นมีจีวรมีอะไรต่างเวลาลูกคนในครอบครัวนี่จะเดินทางไปไหนมาไหนก็จะอธิษฐานขึ้นคอให้นะครับ มีก็จะ มีความศรัทธามาก นะครับ เอาไว้เท่านี้นะครับสำหรับตอนนี้คลิปนี้สวัสดีครับ